สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Winner Time Team นะครับผมปีชาเฮลอู อยู่ที่บ้านหนองโบดพัฒนา อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ และวันนี้เรามีผู้ป่วยยิ้มได้อีกท่านหนึ่งซึ่งจะมาขอสัมภาษณ์นะฮะประสบการณ์การใช้เอโดซีของท่านว่าท่านมีปัญหาสุขภาพแล้วใช้เอโดซีดีขึ้นอย่างไร เราไปพบกันเลยครับ สวัสดีครับคุณป้า
อ่า
ครับ คุณป้าชื่ออะไรครับ
ป้าชื่อมะลิกระชอดนอก
ครับ คุณป้าอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดแล้ว โอ้โห
จ้า
ดูยังสวยอยู่เลยนะ อ่า
<laughs>
คุณป้าครับ คุณป้ามีปัญหาสุขภาพ อะไรบ้าง
กะแต่ก่อนกับเหนื่อยเหนื่อยเนาะบ่รู้ห้าหกปีผ่านมานั่น
ครับ
พอดีก็เลยไปลูกเอาไปเช็คขอนแก่นก็เลยไปเห็นว่าเป็นไทรอยด์
อ๋อ เกิดเป็นไทรอยด์ขึ้นมา ไทรอยด์เป็นพิษไหมครับ
อืม บ่เป็นไทรอยด์ต่ำ
เป็นไทรอยด์ต่ำนะครับแล้วอาการของไทรอยด์ต่ำนั้น
จ้า
เป็นอาการยังไง มีอาการยังไงคุณป้ามีอาการยังไง
เหนื่อยปากแห้ง
เหนื่อยปากแห้ง
<laughs> คอแห้งบ่มีน้ำลายเลย
อ๋อ เหนื่อยบ่อยอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยบ่อยไหม
เหนื่อยบ่อยๆเดินไปไหนมาไหนบ่ค่อยได้เหนื่อยเดินไปไกลบ่ได้เหนื่อย
อ๋อ เหนื่อยเหนื่อยมากๆอ่ะ
<laughs>
ว่าอย่างนั้นนะครับทำอะไรไม่ได้เลย
จ้าจ้า จ้า
อ่า แล้วอยู่ๆมาพบกับผลิตภัณฑ์เอโดซี่ตัวนี้ได้ยังไงครับ
กะมีหลานสาวนั่นแหละ
ครับ
เข้ามาเนี่ยนำที่แรกกะกะบ่ท่านกะกินดอกกะพ่อไปมากับลูกสาวก็ไปดู
อ่า ไป ไป ไปฟัง
ไปเยี่ยมไปเยี่ยมแม่คนที่เขากินก่อนใช่ก่อนนะ
อื
ก็เลยว่าเขาดีขึ้นก็เลยเอาหลานสาวเลยเอามาให้ยายกินต่ออีก
ม อ๋อ แล้วตัดสินใจกินเลย
จ้าก็กินเลยตัดสินใจกินเลยวันแรกเลย
อ๋อ ครับ แล้วหลังจากที่ได้กินแล้ว มีความรู้สึกยังไง
กะวันแรกกินกะบ่ท่านไม่รู้สึกอะไรก็มีแต่เก็บปวด
อ๋อ
<laughs> เก็บปวดเพิ่มขึ้นมากๆ
โอ้ แล้วถอดใจไหม
บ่
<laughs> อ๋อ ไม่ถอดใจด้วย
บ่กินต่อกินไปเรื่อยๆ
อ๋อกินต่อ โอ้ จากวันแรกที่กินมาถึงวันนี้ เป็นระยะเวลากี่เดือนแล้ว
บ่แม่นเดือนกว่าแล้วนี่
ฮะ แค่เดือนกว่าเอง
จ้า
และผลที่ได้จากการที่ได้ใช้เอโดซี่ไปแล้วเนี่ย เป็นยังไง
กะกะรู้สึกว่าสดชื่นตั้งแต่กินวันหาวันแรกพุ่นแหละ
อื
มีแรงสดชื่นขึ้นว่าห้าวันแรกอาทิตย์แรกที่กินนั่นแหละ
มห้าวันแรก ครับ และอาการที่ปวดเมื่อยหรือเดินไม่ไหวเป็นยังไง
กะกะเบาขึ้น มาเรื่อยๆก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
อื ม ครับ และทีนี้เอ่อหลังจากนี้ไปเนี่ย คุณป้าคิดว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์เอโดซีต่อไหมครับ
จีกินไปเรื่อยๆเจ้นนู่นแหละ
อ่า
กินต่อไปเรื่อยๆนู่นแหละ
ครับ
อืมพี่น้องคนไหนอยากหายอยากดีที่มีอาการเป็นนั่นกะ แบบยายหรือว่าเป็นเหนื่อยเป็นอะไรแบบยายนี่กะ ลองเอาไปกินไปใช้ดูเด้อ
อ่านะฮะมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยครับมองกล้องด้วย
ลองเอาไปใช้ไปกินดู
จับนะครับอ่าตัวนี้
นี่แหละเอโดซีตัวนี่แหละนี่
อ่า
ที่ยายกินนี่
เออ
เหนื่อยแรงตอนแรกนั่นพอกินได้อาทิตย์หนึ่งนี่รู้สึกว่าสดชื่นมีแรงไปไหนเกี่ยวยาได้เลยเดี๋ยวนี้
อ่า
<laughs> ไปได้เลยเกี่ยวยาก็ได้แล้ว
ครับผม
เกี่ยวยาเองว่า
อ่า อ่าแล้วครับ
คนไหนอยากกินมีอาการแบบที่ว่าเหนื่อยล้าปวดแข้งปวดขานั่น อยากดีมีแรงแบบยายนี่ก็ให้ลองกินลองใช้แต่ว่าก็จะไป เคลียร์ถึงว่าขนาดต้องลองกินลองใช้ก็จีได้ รู้ว่า อาการที่ว่ากินนี่ของเขาดีจริงๆยายยายยอมรับเลยว่ายายก็กินมาหลายตัวอยู่ที่ที่เคยกินนี่
ครับ
แบบของอะไรเป็นอาหารเสริมอะไร
ครับ
ลูกสาวซื้อมาให้กินสารพัดอย่าง
อ่า
แต่ว่าบ่เคยมีอาการจีดีแบบนี้จักอันอันนี้ยายถูกใจมากๆ
แต่มัน อ่าโอเคครับผมอ่ายกยกเลยครับเอโดซี่ดีจริงๆ
เอโดซี่ดีจริงๆ
เอโดซี่ดีจริงๆขอบคุณครับ